ครับสวัสดีครับร้าน Nada Racing Shop นะครับวันนี้พามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถ Isuzu All New D-Max เครื่อง 2.5 นะครับน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 10W40 นะครับ Super Leichtlauf นะครับแกลลอนสีฟ้านะครับขนาด 7 ลิตรนะครับแล้วก็ตัว Engine Flush Plus ด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เริ่มด้วยกับการเท Engine Flush Plus นะครับผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าก่อนนะครับผม เทผสมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับแล้วสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ น้ำยาฟลัชชิ่งนะครับจะเข้าไปชำระล้างนะครับคราบตะกอนสิ่งตกค้างคราบเหนียวภายในเครื่องยนต์นะครับตามลูกสูบผนังแหวนลูกสูบนะครับให้หลุดออกมากับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ น้ำมันเครื่องที่ทำการฟลัชชิ่งนะครับจะไม่มีความหนืดเลยนะครับและจะมีแต่ความลื่นนะครับทำให้น้ำมันเครื่องออกมาหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคลายน็อตตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องดูดนะครับเพราะเราจะใช้ทั้งการถ่ายและก็การดูดนะครับทำให้น้ำมันเครื่องออกหมดจากตัวเครื่องนะครับผม เราจะใช้เครื่องดูดดูดจนกว่าน้ำมันเครื่องเก่าจะออกหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกันครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับแนะนำนะครับดีที่สุดคือเปลี่ยนทุกๆ ครั้งของการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม แล้วก็ขันน็อตปิดตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับฉีดสเปรย์ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เอารถลงมานะครับ ทำการเทน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับผมน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นเบอร์ 10W40 นะครับ Super Leichtlauf นะครับในเซ็ตก็จะมีแกลลอน 5 ลิตร 1 แกลลอนนะครับแล้วแกลลอน 1 ลิตร 2 แกลลอนนะครับผมจะใช้ประมาณอยู่ที่เกือบเกือบ 7 ลิตรนะครับสำหรับ Isuzu All New D-Max 2.5 นะครับแกลลอนสีฟ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เลยนะครับผม เบอร์นี้นะครับเหมาะกับรถยนต์ที่ใช้งานหนักนะครับแล้วก็วิ่งทางไกลบ่อยๆนะครับก็แนะนำเป็นเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานตามที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับวันนี้นะครับลูกค้าก็ขอให้ช่วยติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับเราก็ทำการติดให้นะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์ของ liquimoly แล้วก็สติ๊กเกอร์ของโชว์รูมเรานะครับผมสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับก็สามารถมาตามที่อยู่ด้านล่างนะครับคู้ขวาซอยเลียบวารี 33 เขตหนองจอกนะครับกทม หรือโทรมาสอบถามกันที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ